พี่น้องมื้อนี้ยายไฝอยู่กับน้องหญิงนะคะนางเอกในตำนาน นางเอกเสียงอีสานคนแรกที่ยายไฝไปดูตั้งแต่ปี 2536 เรื่องฮอยปานดำนะคะพี่น้อง อยู่ในซีดีสิเป็นน้องวิเนาะเล่นเป็นปานดำเนาะปานดำตอนเกิดใหม่ แต่ว่าอีหลีอีหลีแล้วสมัยตั้งแต่ดังๆตั้งแต่ไปเบิ่งหน้าเวทีคือผู้นี้ค่ะ นางเอกปานดำค้ำคูณ มื้อนี้มาพ้อกันแล้วก็สิอันขออันหญิงยายขออันละก่อนลำก่อนนั้นจักรอบแหน่จักหน่อยแหน่
ก่อนหยังก่อนใด
ปานดำนางพออยากฮ้องกันแหม
อันผู้เขาสิเหยียบปากน่ะบ่
<laughs> เอออันยายแหลมฮ้องใส่เห็นแหม
เออ
เอาจักน้อยๆก็ได้เอาอันที่เท่าที่จำได้นั่นล่ะ
อันถ้าสิบอกว่าก่อนนั้นเนาะมันบ่แม่นแบบว่าเพิ่นขึ้นก็เว้ามาตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ปานดำผู้แรกพู้นล่ะที่ป้าแหลมเลาว่าน่ะ
เอาคนแรกบ่แม่นอีหล่าบ่บ่แม่นเธอบ่
ก็คนแรกก็หนูนี่ล่ะแต่ความหมายว่าคันเพิ่นสิมาว่าอีกภาคในซีดีน่ะนะแต่จริงๆแล้วเพิ่นว่าให้ข้อยนี่ก่อน
เนาะ ติ
เออก็ลำบ่ม่วนคือเพิ่นว่าอีหลี <laughs>
<laughs> ก็ม่วนปานนั้นล่ะบ่ม่วนแม่นกสิเป็นนางเอกติเนาะ
เพราะ แต่กี้มันเป็นเด็กน้อยขายความใส
ค่ะ
เราก็ยังฟังเขาเอิ้นว่า ทำนองลำเรายังบ่ทันได้เป๊ะมันยังบ่ทันได้คล่องได้หยังจั่งซี้นะแต่ว่าการละเล่นในตอนนั้นก็คือเราก็เอาผู้ใหญ่ดึงช่วยเราเป็นเด็กน้อยจั่งซี้แหม
ค่ะ จ้ะ
ที่มันม่วนขึ้นมาได้เนาะมีแต่พวกรุ่นครูบาอาจารย์เพิ่นเก่งแล้วแต่เราเป็นเด็กน้อยจั่งซี้แหม จ้า สิรำให้น้องฟังจักหน่อยเนาะ
บ่เอาแคนแล้วเนาะคร้านเปิด
บ่จ้า <laughs> สดๆนี่ล่ะ
<laughs> เอาสดๆโลด อืม
ปานดำนางพออยากฮ้อง น้ำตาน้องได้นั่งเจ้า ฟังความเอื้อยกล่าวเว้าหัวใจเจ้าหากต่างหลาย จากแม่นดีและหายเอื้อยหักปวงลืมตัว อยากมีผัวจนลืมตนบ่แม่นคนเดิมแล้ว เลยจนใจปานแล้ว นางเมิดแนวสิเว้ากล่าว ป่านางใหญ่เป็นสาว นับถือเอิ้นว่าเอื้อยหากโยไว้ที่สูง แต่หากว่า ปานย่านเกิดยากยุ่งจังได้คิดขัดขวาง เรื่องทั้งปวงลงเอ่ยบ่แม่นทางคะเน ไว้ เอาละเอาส่ำนี้แหละเนาะ
จ้าขอบใจหลายๆลำขึ้นนี่มันสิคิดพ้อเลย
ค่ะ
มันสิคิดพ้อว่าเราไปเบิ่งหน้าเวทีในช่วงนั้น
จ้ะ
ครั้งแรกที่ไปเบิ่งคือเรื่องฮอยปานดำครั้งที่สองไปเบิ่งคือเรื่องเงากรรม
จ้ะ
ครั้งที่สามที่ไปเบิ่งคือเรื่องวงเวียนชีวิตอันนี้เธอเล่นเป็นบัวตอง
จ้ะ
ตอนนั้นยายเข้าวงการแล้วล่ะแต่ว่ายามมีเวลาหรือว่ามีวันหยุดคันเสียงอีสานไปเล่นใกล้ๆแถวร้อยเอ็ดก็สิไปนั่งเบิ่งหน้าฮ้าน
แต่ก่อนนี่แถวร้อยเอ็ดคือว่าไปทุกอำเภอ
แม่นเรื่องเงากรรมนี่เบิ่งบุญแจกข้าวอยู่บ้านพี่เอมบ้านหนองตาไก้
จ้ะอันบ้านพี่เอ็มอภัสรา
แม่นค่ะบ้านหนองตาไก้ตำบลศรีแก้วอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดเพิ่นเฮ็ดบุญแจกข้าวจ้างเสียงอีสานไปแล้วเสียงอีสานปีนั้นลำเลียง
จ้ะ แม่น
เงากำแล้วก็เล่นตลกก้องเขาน้อยขาแม่
เด้
เออ
เออ
นั่นล่ะ
อันสิถามพี่ไฝว่าพี่ไฝเป็นคือผู้อื่นบ่แฟนเพลงเพิ่นสิเข้ามาถามเวลาเพิ่นได้ยินเสียงจำได้แต่เสียงแต่ว่าจำคนบ่ได้ ลำขึ้นคือคนจำเสียงได้แต่คนจำหน้าบ่ได้
จำได้ก็บ่เธอบ่ได้เปลี่ยนแปลงอิหยังมากมาย
อีหลีบ่บ่มากมายอันแฟนเพลงเพิ่นย่างมาถาม
อืม
ข้อยจำได้แต่เสียง แต่ข้อยบ่แน่ใจว่าแม่นเจ้าบ่ข้อยเลยย่างเข้ามาเบิ่ง
เพราะว่าเธอก็มีจุดเด่นของเธอมีปานดำอยู่แล้วเนาะ
จ้ะแต่ว่ารูปร่างก็เปลี่ยนไป
เพิ่น ผู้ลางคนเพิ่นก็
มาก
ผู้ลางคนเพิ่นก็อาจสิแบบว่าหาแนวอยากเว้านำเฮาก็ได้บางทีแม่เว้าแก้เขินแหม
<chuckles> จ้ะ
อุ้ยข้อยได้ยินแต่เสียงเจ้าข้อยนึกว่าบ่แม่นเจ้าก็สิไปประมาณนี้จริงๆแล้วเพิ่นก็สิจำได้อยู่
เออ จ้ะ
เออเพิ่นก็สิหาแนวทวงไปซั่นล่ะ
อืม
ก็คือจังฉันนะเพิ่นก็แม่นยายไฝบ่น้อนี่จังซั่นจังซี้เพิ่นก็สิหาแนวเว้าไปก่อนจังซี้นะจริงๆแล้ว
จ้ะ
ก่อนที่เพิ่นสิเข้ามาหาเฮาเพิ่นก็ต้องชื่นชมในตัวเฮาแล้วก็เพิ่นก็ต้องจำเฮาได้ล่ะฉันว่าในมุมมองของฉันวันเถาะ
จ้ะ กาลเวลาเปลี่ยนไปสังขารก็เปลี่ยนไปแต่ว่าสิ่งบ่เปลี่ยนคือเสียง
จ้า
สิ่งบ่เปลี่ยนคือเสียงแล้วก็เส้นเสียงแข็งแรงขึ้น ฝากศิลปินน้องๆผู้ที่เขาเกิดใหม่ต้องฟ้าวฝึกฟ้าวหัดเอาเนาะเส้นเสียงสิได้แข็งแรง
จ้า
มันก็ใช้เวลาอยู่เดะเนาะ จ้ะ
ขอบคุณมากๆนะคะ
ค่ะ